กศน.อำเภอจะแนะ ขอนำเสนอ การดำเนินงาน กศน.ตำบลต้นแบบ 5D Premium ประจำปี 2563 การขับเคลื่อนสู่กศน.เว้า กศน.อำเภอจะแนะ ภายใต้การบริหารงานของนางสาวรอฮานีอาเวกาจิ ผู้อำนวยการกศน.อำเภอจะแนะ และบุคลากรกศน.ตำบลผดุงมาตร ประกอบด้วย นางสาวไลนีอาเวมะ ครูขศ2นางคอดิยะรับไซทอง ครูอาสาประจำตำบลผดุงมาตร และนางคอลาตีเจหามะ ครูกศน.ตำบลผดุงมาตร การขับเคลื่อนสู่กศน.เว้า ของกศน.ตำบลผดุงมาตรมีดังนี้ ด้านที่ 1 ครูมีสมรรถนะในการจัดการเรียนการสอนที่มีคุณภาพในระดับต่างๆ Good Teacher พัฒนาครูและบุคลากรที่เกี่ยวข้องกับการจัดการศึกษาและการจัดการเรียนรู้ กศน.ตำบลผดุงมาตร เป็นผู้เชื่อมโยงความรู้กับผู้เรียน ผู้รับบริการ ความเป็นครูมืออาชีพ มีจิตบริการ มีความรอบรู้ ทันต่อเหตุการณ์ในยุคปัจจุบัน เป็นผู้จัดกิจกรรมการเรียนรู้ และเข้ารับการอบรม เพื่อพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง ด้านที่ 2 สภาพแวดล้อมทางกายภาพของกศน.ตำบล ดึงดูดความสนใจและเอื้อต่อการเรียนรู้ Good Place Best Check In มีการพัฒนากศน.ตำบลผดุงมาตร ให้มีบรรยากาศและสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการเรียนรู้ มีความพร้อมต่อการให้บริการ เป็นแหล่งข้อมูลสาธารณะที่ง่ายต่อการเข้าถึง มีบรรยากาศที่เอื้อต่อการเรียนรู้ มีสิ่งอำนวยความสะดวก มีความปลอดภัยในการใช้บริการ ยกระดับกศน.ตำบลให้เป็น 4 ศูนย์ เพื่อเป็นศูนย์การเรียนรู้ และจัดกิจกรรมการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย เพื่อให้ประชาชนได้รับการศึกษาตลอดชีวิตได้อย่างทั่วถึงและมีคุณภาพ ด้านที่ 3 กิจกรรมการเรียนรู้การศึกษาขั้นพื้นฐาน การศึกษาต่อเนื่อง การศึกษาตามอัธยาศัย มีความทันสมัย มีประสิทธิภาพในการให้บริการ Good Activity มีการส่งเสริมการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่ทันสมัย และมีประสิทธิภาพ พัฒนากระบวนการเรียนรู้ให้มีความทันสมัย เอื้อต่อการเรียนรู้สำหรับทุกเพศทุกวัย สามารถเรียนรู้ได้ทุกที่ทุกเวลา มีกิจกรรมที่หลากหลาย น่าสนใจ สนองต่อความต้องการของชุมชน ครูมีการจัดกระบวนการเรียนรู้แบบพบกลุ่ม และมีการติดต่อกับผู้เรียนอย่างต่อเนื่อง ด้านที่ 4 ภาคีเครือข่ายร่วมจัดสนับสนุนการจัดการเรียนรู้ตลอดชีวิตได้อย่างมีคุณภาพ Good Partnership เสริมสร้างความร่วมมือกับภาคีเครือข่าย มีเครือข่ายในระดับพื้นที่ ร่วมวางแผนการจัดการเรียนรู้ตลอดชีวิต มีอาสาสมัครกศน.ตำบล อาสาสมัครส่งเสริมการอ่าน มีการดำเนินการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ตลอดชีวิต เครือข่ายได้รับรางวัลโล่เกียรติบัตรบ้านหนังสือชุมชนดีเด่นระดับภาค จากการร่วมมือร่วมจัดร่วมส่งเสริม สนับสนุนการจัดการศึกษาตลอดชีวิตของกศน.ตำบล ด้านที่ 5 มีนวัตกรรมที่เป็นประโยชน์ และสามารถไปใช้ได้จริง Good Innovation มีนวัตกรรมและเทคโนโลยีที่นำมาประยุกต์ใช้ในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน ให้ชุมชนเกิดการเรียนรู้ตลอดชีวิต มีสื่ออุปกรณ์การเรียนการสอนที่ทันสมัยและเหมาะสม มีช่องทางการเรียนรู้ที่หลากหลายรูปแบบสำหรับนักศึกษา อาทิ Google Classroom LINE กลุ่ม แฟนเพจ Facebook มีแนวทางการพัฒนาหรือต่อยอดเทคโนโลยีหรือนวัตกรรมที่ใช้ในการเรียนรู้ให้สอดคล้องกับบริบทของชุมชน กศน.ตำบลผดุงมาตร เราขอสัญญาว่าเราจะทำหน้าที่การดำเนินการจัดกิจกรรมการศึกษาตามอัธยาศัย เพื่อส่งเสริมการเรียนรู้ตลอดชีวิต สร้างสังคมแห่งการเรียนรู้ โดยมุ่งเน้นพัฒนาคุณภาพชีวิตให้กับประชาชน ผู้ด้อย ผู้พลาด และผู้ขาดโอกาสทางการศึกษา ได้เข้าถึงการบริการของกศน.ตำบลผดุงมาตรได้อย่างเต็มที่และมีคุณภาพ ขอขอบคุณค่ะ